นักเรียนทั้งหมดแถวตรง เชิญธงครับ ประจำจุดครับ
แกะเชือกออกมาครับลูก รายการสุดท้ายทั้งหมดยืนครับ ประเสริฐแก้วครับ เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะทำพิธีปิดให้มันอย่างเสร็จสมบูรณ์ เสร็จยังครับ แกะเชือกเลยครับ แถวตรง เก่งลูกเอ้ย ทั้งหมดกลับหลังหันครับ หันหน้าไปฝั่งกรุงเทพมหานคร ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีครับ ทั้งหมดแถวตรง